เฮ้ย ตัวอะไรอะตัวใหม่เหรอ ดูหน่อยสิ หน้ามันคุ้นๆนะเนี่ย What the man โทรมาพี่ โทรมาทำไมเนี่ย เฮ้ย โทรมาทำเพื่อ ปฏิเสธดิ อัดคลิป อัดคลิป โอ้ ตัวละครนี่หน้าตามันคุ้นๆนะ เหมือนกับตัวละครตัวหนึ่ง เหมือนจริงๆ เหมือนจริงๆ เออว่ะมันเหมือนจริงๆนะเนี่ย ไม่เอาไม่เอาร่างนี้ยังไม่เหมือนเท่าไหร่ ไหนดู skill หน่อยสิไม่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 เดี๋ยวก่อน หน้ามันคุ้นๆเหมือนกับไอตัวเนี้ย โอ้โห แขนนี่มันชัดเจนมากเลย หัวขาวเหมือนกันไหม อันนี้มันหัวคุณน่ะ แต่ว่าแขนมันชัดเจนน่ะ ไม่แน่ใจว่าตัวอะไร แต่ว่าไปก็เท่เหมือนกันนะ อ่านชื่อไม่ออกน็อต ไหนดู skill หน่อยสิ อ่าฮ่า มา มีการสร้างโล่ด้วย เป็นสาย carry นะทุกคน ก็ใช้ได้ เตะมาต่อยมา ไหนดูหน่อยสิ skill โอ้โห ชัดเจน ชัดเจนมาก อือหือ มันใช่เลยอ่ะ มันใช่เลยอ่ะทุกคน มันใช่จริงๆนะเนี่ย แต่ว่าหยกผมมันไม่พอ แต่ว่า โอ้โห มีเหรียญเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คิดว่าน่าจะพอนะ ถ้าไม่พอก็บ้าแล้วล่ะ โอ้โห มีของเยอะขนาดนี้ อ่ะ นี่มีของดองที่เหลือไว้ ดองดองกันทั้งไป โอ้โห ได้ไปตั้ง500กว่าอัน เอ้ยไม่ได้500อะไร ยังไม่ครบอะทุกคน มันยังไม่ครบเนี่ย เฮ้ย ครบแล้วครบแล้วได้ละ มาสุ่มไปเลยหนึ่งทีครับ มันก็แบบเท่เดียนนะทุกคน ก็สุ่มดิครับ มันเท่ครับ skill มันเท่ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง มันเป็นสายอะไรอะขอดูก่อน เป็นสายอะไรวะ เป็นมังกรปะถ้ามันเป็นไม่ได้เป็นมังกรดิ มันเป็นเปล่า ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นไหม มันเป็นสายอะไรอะโอ้โห มังกรซะด้วย จัดไปดิครับ จัดดิครับ อือหือเป็นสายมังกร พี่ชอบ พี่ชอบสายมังกร มาจัดไป โอ้โห แดงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห แดงเยอะแต่ไม่มีตัวอะไรให้เราเลย โอ้ได้หยกมา100ด้วย ขอบคุณ ขอบคุณ โอ้โห แดงโคตรเยอะ เอามาทำไมอะโซจิโร่อะ ลุงโซจิโร่ มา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 ปับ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 โอ้โห เอาสักครั้งเลย ไอ้โต๊ะเตะ50 ครั้ง เอ้ย5 ครั้งการันตีครับผมกาอันนี้คือรอบการันตี ได้ไอคาวาเลิฟ ตัวนี้ผมได้แล้วใช่ไหม อ๋อเพิ่งได้เหรอ หรือได้มาแล้ว เออได้มาแล้วดิ เราเพิ่งได้มาแล้ว นี่ครับ ไอตัวละครนี้มันตัวอะไรกันนี่ ผมไม่รู้ว่ามันคือ skill มันเป็นยังไงนะครับ เอาจริงๆนะ ผมไปดูรีวิวมาเว้ย เสียงเพลงก็ดังเกิน คือผมไปดูรีวิวจากมาเซสมานะ มาเซส มีคนได้รูปีสุดเกลือ วู้เปิดไปหนึ่งทีเป็นไง วู้เท่เหมือนกันนะเนี่ย ปั้นดีครับ รออะไรล่ะ ตึ๊ดตึ๊ดวูดิวูดู ปั้นดีครับ ถามได้ปั้น ปั้น ปั้นเอ้ย เดี๋ยวนะ แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวดาบมัน ดาบมัน โอ้โห ชัดเจน ชัดเจน อุปกรณ์นี่ชัดเจนมาก ไอโทชิโร่ร่างหนุ่มมาเนี่ย เดี๋ยวโทชิโร่ตอนโช โทชิโร่ตอนโตชัดๆเลยทุกคน โอ้โห ก็ว่าอยู่ ดาบมันคุ้นๆ ไป up level รัวๆปรับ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 พอแล้วพอ ป๊าบนี่เอากดไปรัวๆพลังงานเราไม่ค่อยพร้อมครับพลังงานมีแค่200เดี๋ยวก็ซื้อเพิ่มครับ ถ้าพลังงานไม่พอนะ ป๊าบป๊าบเอาเรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ๋ออันนี้เป็นตัวกรอบไอ้นี่ตัวแรกปะเนี่ย โอ้กรอบไอ้ตัวนี้ตัวแรกด้วย ก็ไปครับ ไปครับ ใส่โซ มีโซอะไรดีๆให้ไหม มีโซไหม มีโซคลิให้นะฮะ มีโซคลิ น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย มีโซคลิให้เนี่ย ขอบคุณแล้วกัน ขอบคุณ ขอบคุณ ทุกครั้งที่มันเป็นสายมังกรนะ รับของมาก่อน2 star นะครับ อุ้ยท่ามันเท่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยตัวนี้เท่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่โอ้โห attack หมดเลยพระเจ้า และเชื่อมต่อกับลูเคียร่างน้ำแข็งด้วย โอ้ลูเคียบ้าบอ ลูเคียอะไร ลูเคียอะไร มันชื่อ ชิรายุกินะครับ ชิรายุกิ ใช่ มันชื่อชิรายุกิ คิดว่าน่าจะใช่นะ คิดว่าชื่อชิรายุกิ โอเค ป้าบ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 เรื่อยๆครับเรื่อยๆโอ้โอ้โอ้เย่สับคน ปั๊ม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 โอ้โห ไม่มีดาวเลย โอ้โห นี่แต่ skill มันเท่ skill มันเท่ไง skill มันเท่ โอ้โห อัพให้หมดดิครับถามได้ อัพมันให้หมดพลังเยอะขนาดพลังอะไร พลังไม่ใช่พลัง โอ้โห แม็ก แม็ก แม็กโดโน โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เอามาดิโซคีเราจะใส่โซคี โซคีสีฟ้าไม่ใช่สีม่วง ป้าบป้าบ เอา ไอ้นี่คือเยอะมาก โอ้โห ได้แม็กเลยนะ มันเยอะไปเปล่าเนี่ย ยังไม่คุ้มยังไม่คุ้มเท่าไหร่ ไม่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  ไม่ What this is เอาแค่2ดาวพอละเอาจริงๆ เอาแค่2ดาวพอ ขอบคุณ โอเค2ดาวกับโทชิโร่ร่างใหม่ โทชิโร่ร่างตอนโตนะ โทชิโร่โต โอ้โห นี่ก็ยังไม่หมดเหมือนกันป้าบป้าบ นี่น่าจะเป็นตัวที่พลังเยอะที่สุด ด้วยนะ โอ้โห พลังเยอะกว่าเซมบงของผมที่ปั้นโคตรสุดอีก นี่เซมบงซากุระคาเนชิเลยนะ นี่ปั้นสุดมากเลยนะทุกคน ปั้นสุดขนาดไหนก็ดูดาบเซมบงซากุระแล้วกัน เนี่ยดูดิ ปั้นโคตรโหดอะ จะปั้นไปทำไมก็ไม่รู้ เออ เราก็ต้องปั้นปะละไอตัวนี้มันโหดไงเซมบงอะ โอ้โห มีหลายครบเซตเลย มีอิจิโกะเอาไว้ทุบหน้าเขานะ อุ๊ย ไม่พอไม่พอก็ไปดิครับ Is must not โอ้โห ได้มาอีกหนึ่งอัน กรอบม่วงเนี่ยคือตัวที่ดีนะ ดีมันก็ดีแหละ พลังพอกันเลย เซมบงกับโทชิโร่ร่างหนุ่มร่างหนุ่มอะไรมันบอกแล้วไง ร่างโตผม โอ้ คุณนากามูระ นากามูระนากามูระเออใช่เขาชื่อนากามูระนากามูระนะครับ ก็ พลัง10 ล้านแล้วนะ เออ เทพเหมือนกัน อ้าวหวัดดี ออนไลน์อยู่ด้วย โอ้โห ออนไลน์ ถ้าเป็นประเทศอันนี้คือเป็นเซิร์ฟสหรัฐนะ global เที่ยงคืนเหรอ เที่ยงคืนเหรอนี่มันตอนไหนเนี่ย เที่ยงคืนเหรอ เฮ้ย แม่ ออนอยู่ซะด้วย ไปลองหน่อยดิ โทชิโร่ร่างอะไรเนี่ย โทชิโร่ร่างตอนโตนะ โทชิโร่โตนะ โทชิโร่โต ชื่อมันแปลก โอเค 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 เราจะไปสู้กันเลยดีกว่า ไหนดูหน่อยสิความโหดของมัน อ้าวขาดไปหนึ่งดาว ก็มาดิ เอ้ย ลืมจัดทีมเลย ทุกคนลืมจัดทีม ลืมจัดทีมอีก โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนออกกัน ออกแล้วว่าเราน่าจะเอาวัตสึโมโตะออกนะ เออ มัตสึโมโตะออกไม่ก็เอาอีกตัวหนึ่งออก
こんなもんで
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราใช้ตัวอะไรมั่ง
ご心配をおかけしました。
ไปจัดทีมกันดีกว่าครับน้องๆ เออ ใช่ ควรเอามัตสึโมโตะออก ลาก่อนนะมัตสึโมโตะ เออได้สายมังกรมาตัวใหม่นะครับ โอ้โหเว้ยหน้ามันทำไมท่ามันท่าเดียวกันเลยวะทุกคน เนี่ยไอเซนกับไอเจ้าเนี่ยไม่ท่าเดียวกันเลยอ่ะ ไออิจิโกะไม่ก็ท่าเดียวกัน เอ้า ดาบลูเคียมันชิรายุกิกับเซมบงก็เหมือนกันเลย แต่ว่ากิมจอไม่เข้าพวกครับ กิมจอคือไม่เข้าพวกนะ เดี๋ยวเราควรเอาตัวไหนไว้หน้า เราควรเอากิมจอไว้หน้าใช่ไหมโอเค เราควรเอากิมจอไว้หน้า ตอนนี้พลังเราก็150,000เป็นที่เรียบร้อย โอเค จัดไป ตอนนี้เราจะไปบุกด่านนี้ละกันด่านที่เรายังไม่ผ่านด่านแรกนะ ด่าน8ด่าน81นะ ด่าน81นะ โอ้ yes it is a mad sword ปาดหน้าไปปาดปาดปาดโอ้โห มาพร้อมกับความช้า ไม่ต้องช้าหยุด เอาคูณสองเลยเก็บดู skill ครับ ฟาดไปปั๊บปั๊บกิมจอฟาดโคตรแรงอ่ะ อือหือแรงจัด ไปโทชิโร่โอ้โหท่าโคตรเท่ ท่าเท่เกินอ่ะท่ามันเท่จริงๆนะทุกคน เราควรตีหมูไหมเราควรตีหมูครับ ไปดูโอ้โหปังกรพันโลดโอ้โหมังกรปรับปรับโอ้โหโคตรแรง โอ้โห เดี๋ยวเอาอีจิโกะด้วยเอาอีจิโกะด้วยมา เทนซึกะเทนโชติดขี้นะลูกเราไม่ติดขี้ไม่เป็นไรเตะก็แรงอยู่ละกัน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเขาเจ็บแล้วเขาเจ็บแล้ว ปราดไปรอบหนึ่งเขาเกือบตาย ยากุปาดชิรายุกิปาดไปลูก ติดแช่แข็งด้วยจังเลยฟาดหน้าไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ จะจิ้มจออย่าเพิ่งตายนะเฮ้ย เอออย่าเพิ่งตาย ขอบคุณที่ยังไม่ตาย โอเคฟูลี่เพิ่ม โอ้โหแล้วมาเดี่ยวๆอย่างนี้อีกแล้ว เราเกลียดความเดี่ยวเข้าใจไหมโอ้โหฟาดไปอีกรอบหนึ่งปราบปราบโคตรแรงอ่ะ พระเจ้าช่วย เซมบงกับไอตัวนี้ไหนตัวไหนแรงกว่ากันนะ อุ้ยยังสู้เซมบงซากุระผมยังไม่ได้อะ ก็ โอ้โห เซมบงซากุระผมปั้นขนาด โอ้โห ติดคลิไปดิ ติดคลิโคตรแรงกิมจอฟาดไปป้าบป้าบ อือหือ ไปไอเซนปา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  ปราบไปรอบหนึ่งไอเซนไม่มี damage นะ <laughs> ไอเซนไม่มี damage ฟาดไปฟาดไปเถอะฟาดไปเถอะเขาโดนแบบหนักๆ ขอจุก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 บรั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 บ ไม่เล่นไหลตายใช่ไหม โอ้ยไปตีจิมจอตัวบางที่สุดของผมด้วย โอ้ยตายอย่าเพิ่งตายนะจิมจอลูกเออตายไปดิ โอ้โห MVP ให้กับ โทชิโร่โตนะโทชิโร่ตอนโตนะครับเอาซะแบกโหดกันนะเนี่ย อีด่านนี้นี่ก็น่าจะยากอยู่อีด่านเนี้ยด่านเนี้ย เอ้ย ใช่ด่านงินเหรอด่านงิน ไปครับปาบปาบ ติดฟอสด้วย ไป ลูเคีย มันชื่อชิรายุกินะ แต่ผมเรียกลูเคีย เพราะมันคือร่างเดียวกัน อ่ะ ชิรายุกิก็ชิรายุกิเถอะ เอาชิรายุกิดีกว่า น่าจะเรียกง่ายกว่า โอเค เรียบร้อย เราไม่อยากปิดฉากด้วยเซมบงอะเราอยากปิดฉากอย่างช้าๆ อุ๊ย มันปาดแรงเหมือนกันนะเนี่ยไอตัวเนี้ย แรงพอๆกับเซมบงเลย โอ้โห คันคันจัด โอ้โห เปิดด้วยเซมบงก่อนละกัน เซมบงซากุระคาเนชิป้าปาดไปหนึ่ง ฮัก โอ้โหปาดได้ไหมครับ ปั๊มปั๊มติดขี้ โอ้โห เอาแรงเอาเรื่องแล้วเนี่ย นี่ขนาดเป็นตัวตีหมู่อ่ะ คือไม่มี นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ คือ เรียก ขอคิดก่อน ขอนึกก่อนเขาเรียกว่า อ๋อ เรียกว่าอย่างนี้ ตัวละครอะไรวะ ศึกดวลอะไรวะศึกดวล ศึกเคมบาจิอ่ะ เออ ศึกอะไรวะ ศึกดวลอะศึกดวลอะไรสักอย่าง ดวลศึกอะไรสักอย่าง ดวลศึกอะเออ เบียวคุยะ คือเอาอธิบายคือไอ้ดวลศึกอะจำชื่อไม่ได้นะ คือ จะทำให้ตัวละครท่าน้อยๆอะ ตัวละครเนี่ยมันจะ ulti แรง เบียวคุยะ แต่ว่าไอโทชิโร่มันไม่มีแบบนี้นะ มันไม่มีแบบศึกดวลอะไรสักอย่าง แต่มันแรงมากอะคืออาจจะยังไม่แรงเท่าเบียวคุยะ แต่แบบมันแรงอะเออ เออ ด้วยความที่มันเป็นตัว UR ด้วยเหรอมั้ง มันก็เลยแรงแหละ มันเป็นตัว UR ไง น่าจะแรง โอ้โหเซมบงซากุระโคตรโหด คือเซมบงซากุระนี่ก็ไม่รู้มันจะโหดอะไรขนาดนี้นะ ฟาดแรงเกิน บางทีคือมันแรงไปนะฮะ โอ้ยได้3ดาวแล้วเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ส่วนด่านนี้นั่นเหรอแทบไม่ต้องผ่าน อ้าวในด่านนี้ อ้าวด่านนี้ อยากเล่นเหมือนกัน ไอ้ด่านชุนซุยเราเกลียดด่านนี้มากด่านมันยากนะ มันยากนะ ล่อไป1ดาว ไม่รู้กี่ดาวจะไม่ได้แต่ไม่รู้ว่าคราวนี้จะผ่านหรือเปล่า แต่เรามีโทชิโร่ร่างโตนะก็น่าจะได้อยู่นะ เพราะมันแรงนะเพราะมัน damage แรงแบบแรงจัดๆเลย เอาจริงๆมันแรงกว่าเบียคุยะอีกนะ ถ้าปั้นสุดๆพอๆกันเนี่ยอาจจะแรงกว่าเบียคุยะด้วยซ้ำนะ เอาจริงๆออกมาแทนเบียคุยะได้นะ เบียคุยะ UR นะไม่ใช่เบียคุยะ SSR แต่ SSR ก็แรงและแรงกว่าตัวเนี้ย UR แต่ผมยังปั้นไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ยังไม่ค่อยอัพดาวอะไรเงี้ย ยังปั้นไม่สุดนะ ถ้าปั้นสุดนี่อาจจะมีสิทธิ์แรงเท่าเบียคุยะ ที่ผมปั้นโคตรสุดของผมนะ ไม่รู้จะปั้นสุดอะไรขนาดนั้นไงจะได้ให้มันฟันแบบฟันทีนี่คือแบบ ทีตายเลยอะ <laughs> ฟันให้แบบตายๆไปเลย อุ้ยกิมจอก็แรงไหมแรงเกินนะ ไปนะเปิดไปด้วย คือร่างของไอเซนนะปัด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 แล้วก็ตามด้วยชิรายุกิ ไปหนึ่งทีครับปราดไปไม่ใช่ปราดเขาเรียกว่าน้ำแข็งกระทืบนะโอ้โห รถอะไรสักอย่าง ต่อไปก็พระเอกของเราครับโทชิโร่ร่างโตนะ ไปปราดปราดติดบล็อกโอ้โห ติดบล็อกกับทุกคนโอ้โหติดบล็อกแล้วคราวนี้จะผ่านไหมถามหน่อยจะผ่านไหมเอ้า อะไรเนี่ยไม่ได้กดตีธรรมดาเลยทุกคนไม่อยู่ดีๆมันก็ค้างแล้วมันก็กดธรรมดาเฉยโอ้โหไอเกมนี้มันค้างแล้วมันก็กดธรรมดา นี่แหละอะไรเนี่ย ติดฟอสหน่อยไม่ติดแต่ลดไอแท็กไป ไป ตีเบาๆเบาๆเบาๆไม่เบาเลยอื้อเกือบตายกิมจอลากไปอื้อกิมจอไปแล้ว กิมจอ นายทำดีมาก ย่า แต่ก็ไม่ค่อยทำอะไรหรอก เทสึกาเทนเชอ ปราด นี่คือเสียไปหนึ่งดาวแล้วนะ จะเสียไปหนึ่งดาวโอ้ยติดน้ำแข็งหน่อยก็ไม่ได้เลย น้ำแข็งเลยปั้มเฮ้ยสวยติดน้ำแข็ง ไม่ต้องโจมตีหรอก ติดขี้ติดขี้ติดขี้หน่อยลูกปิ้วโค้งไปป้าติดบล็อกอีกแล้ว อ้าว What the mail ปับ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 ติดบล็อกไม่ติดน้ำแข็งแต่ติด attack ลด attack นะลดพลังโจมตีปาดปาดทีไปสวรรค์ไหมไม่ไปสวรรค์ก็ยังดี เออ ตีชิรายุกิอะตีตัวนั้นแหละ โอ้อันติได้หลายตัวเหมือนกันนะเนี่ย แต่ตัวตัวรอ อุ้ยโดน damage แต่ไม่ตาย โดน damage ไอ้นี่แต่ก็ไม่ตายหรอกป้าบ attack ลด attack ไป ลดขอให้ลดหนักๆนะต้องลด อุ้ยเซมบงแรงเหมือนกันนะเนี่ยเกือบ20,000อือหือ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  โอ้โหฟ้าแรงอือหือติดโลกอีกแล้ว อือหืออือหืออือหือ มันแรงจังอะ มันแรงจังอะ แถมฮิวเลือดเรื่อยๆด้วยนะ ฮิวกันไปยาวๆเลย โอ้โหได้ติอีกรอบหนึ่ง มาติมาป้าบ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 โอ้โหได้ติอ้าวป้าบป้าบป้าบแล้วดูมัน ulti อย่างนี้ จะสู้ยังไง เอสกาเทนเชีย นี่ก็ไม่รอดเลยนะจริงๆโอ้โหมันสู้ยากจริงอะ สู้ไปได้ไงไม่รู้ มันเราสู้ไปได้ไงถามหน่อย ตัวเองสู้ไปได้ไงอะมันยากมากเลยด่านชุนซุยเนี่ยสำหรับใครที่บอกว่ามันง่ายเพราะคุณพลังอาจจะเยอะนะเพราะว่ามันเกี่ยวกับพลังนะเออพลังใครเยอะก็ชนะนะ ชนะชิวๆนะ ส่วนไอ้ตัวนี้ ก็ไม่แย่นะก็เหมือนโทชิโร่อะแต่ติดน้ำแข็งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เฮ้ย ออกทำไมเนี่ยลืมปิดคลิปปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน โอเค เอาเข้าใหม่ โอ้พลาดได้ไหม <laughs> โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เย้